ห้ามเล่นเก้าอี้ดนตรีคนเดียวเด็ดขาด ถ้าไม่อยากพบเจอกับจุดจบที่สุดสยอง ซึ่งเกมนี้เล่นได้ช่วงเที่ยงคืนถึงตีสามเท่านั้น ให้ทุกคนก้าวเข้าไปในห้องที่มืดๆคนเดียว ปิดผ้าม่านปิดไฟให้หมด แล้วเตรียมเครื่องอะไรก็ได้ที่สามารถเล่นเพลงได้ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เครื่องเล่นวิดีโอ หรือว่าโทรศัพท์ และให้เริ่มเปิดเพลง Tiptoe Through the Tulips สำหรับคนที่ไม่เคยฟัง เพลงนี้เลย เริ่มเกมนี้ให้ทุกคนเอาเก้าอี้วางไว้กลางห้อง และเริ่มเปิดเพลงได้เลย และถือไม้ขีดเอาไว้ตรงมือโดยที่ไม่ต้องจุด เดินให้ครบหกรอบ เดินช้าๆก็ได้ และหลังจากที่ครบหกรอบแล้วนั้น ให้รีบกลับมานั่งที่เก้าอี้และจุดไฟในทันที นั่นแปลว่าคุณชนะแล้ว แต่ถ้าเพลงไม่หยุด นั่นแปลว่าคุณกำลังนำพาอะไรบางอย่างที่ชั่วร้ายเข้ามาในบ้านของคุณ แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเก้าอี้ได้ล้มลงเอง คุณต้องรีบออกไปจากห้องนี้และห้ามกลับมาในห้องนี้คนเดียวเป็นอันขาด ไหนมีใครจะมาเล่นเก้าอี้ดนตรีด้วยกันไหม คอมเมนต์ให้ดูหน่อย กดติดตามพี่ไว้นะ คลิปหน้ามีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟัง